สวัสดีค่ะ คลิปนี้มารายงานราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน 64 ไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า ข้าวเปลือกหอมมะลิปี 64-65 จังหวัดสุรินทร์ 10,000 ถึง 10,800 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมา 1,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีราคาปรับลดลงมาอยู่ที่ 1,300 ถึง 11,000 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษ 9,500 ถึง 11,000 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปีปี 64-65 จังหวัดนครสวรรค์ 7,600 ถึง 7,900 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตร 7,700 ถึง 7,900 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลก 7,500 ถึง 7,900 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรี 7,900 ถึง 8,000 บาทต่อตัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 7,900 ถึง 8,000 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปีปี 64-65 จังหวัดสุพรรณบุรี 9,300 ถึง 9,500 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาท 9,200 ถึง 9,500 บาทต่อตัน จังหวัดอ่างทอง 9,500 ถึง 9,800 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 64-65 จังหวัดขอนแก่นราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 8,500 ถึง 9,300 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานี 8,000 ถึง 8,300 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนคร 7,500 ถึง 8,500 บาทต่อตัน หมายเหตุราคาข้าวเปลือกณความชื้น 15% ค่ะ ต่อกันที่ราคาข้าวสารข้าวหอมมะลิ 100% ชั้น 2 เก่า 2,340 ถึง 2,350 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวหอมมะลิ 100% ชั้น 2 ใหม่ 2,140 ถึง 2,150 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวขาว 100% ชั้น 2 ใหม่ 1,230 ถึง 1,240 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวขาว 5% ใหม่ 1,190 ถึง 1,200 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวเหนียว 10% เมล็ดยาวเก่า 1,660 ถึง 1,680 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวเหนียว 10% เมล็ดยาวใหม่ 1,680 ถึง 1,700 บาทต่อ 100 กิโลกรัม โชคดีร่ำรวยทุกท่านค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย